It's terrifying. That we're meant to be.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พ่อผมดรีม Dream channel นะครับ ก็ วันนี้เราจะมา ตอนนี้อยู่ในสวนนะครับ เราก็จะมาดูน้องนะครับน้องของผมนะครับ ว่าเขาน้องผม เป็นหน้าตายังไง กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ก็คลิปว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ และก็สามารถแสดงความคิดเห็น ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ โอเคครับก็เป็นคลิป ว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำนะครับ ก็จะมาถ่ายน้องของผมนะครับ โอเค พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับนู่นครับน้องผมอยู่ตรงนู้นนะครับ กำลังขุดทรายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสวนของ ตากับยายของผมนะครับ และนั่นคือ บ้านผมนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับบ้านผมนะครับ วันนี้ก็คือเป็น ยายตาของตากับยายผมปลูกทุเรียนนะครับ ครับทุเรียน นี่ก็เป็นท่อน้ำนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ เราไม่ได้มาสำรวจนะครับ เรามาถ่ายน้องนะครับ น้องของผมนะครับ อยู่นะครับ ไปดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ด้านล่างขุดทรายอยู่นะครับเป็นหลุมอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เป็นหลุมอย่างนี้เลยครับ
พูดหน่อยดิครับ
เป็นหลุมอย่างนี้ครับผมขุดดินเนี่ย
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ผมขุดดินอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ลึกมากเลยครับ
ขุดทำไมครับขุดทำไม
ขุดให้ไปแล้วเพื่อ วางระเบิดไงถ้ามีระเบิดเลย
อ๋อ รู้ลึกไหมครับรู้ลึกไหม
ครับ
รู้ลึกไหม
ลึกครับ
นี่ครับเป็นรูที่น้องผมขุดมานะครับ ขุดเพื่ออะไรนะน้อง
กดเพื่อลึก เฮ้ยกดเพื่อ ลึกนะครับแล้วผมทำสระน้ำเล็กเก็บ
อ๋อ นี่จะเป็นอุปกรณ์นะครับของน้องนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของน้องนะครับ นี่ครับรูก็ลึกพอสมควรนะครับ ขุดนานไหม
นานครับ
มองกล้องนี่มองกล้อง
อะอย่าง คุณนานครับ ขอบคุณนานครับ
เอาไว้ ขุดนานนะ
คุณนานครับ ดูครับ
อ๋อขุดนานนะ น้องคนนี้ก็มีช่องนะครับ ช่องนะครับ ช่องหมาก Channel นะครับ น้องคนนี้ก็มีช่องนะครับ ช่อง YouTube นะครับ น้องคนนี้ทำเกี่ยวกับการกินนะครับ ก็คือช่อง น้องช่องอะไร น้อง
ช่องมาอ่านมารีมาชแนล
พูดมาที่น้อง
มาชแนล
อ๋อหมาก Channel อ๋อน้องเขาบอกว่าน้องเขามีช่องชื่อว่าหมาก Channel นะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ให้หมาก Channel ด้วยนะครับ น้อง หมาก น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อหมาครับ
พูดดังๆสิ
ชื่อหมาครับ
อ๋อโอเคมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ชื่อหมาครับ
มองกล้องนี่กล้อง
ชื่อหมาครับ
นี่กล้อง
ชื่อหมาครับ
อ๋อโอเคโอเค คุยดีกะคุยดีกะ
สวัสดีครับพูดถึงจริงเลยนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ขุดลึก ขุดไว้ทำไมนะครับเนี่ย
ขุดเอาไว้ใส่ระเบิด
อ๋อนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับกับการพามาดูน้องของผมนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับติดตามช่อง หมา Channel นะครับ นี่ครับช่องหมา Channel นะครับ และก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะครับ แสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ ดรีม Dream Channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ